จากเจ้าหญิงสู่เทพแห่งความเมตตา เรื่องที่คุณไม่เคยรู้ของเจ้าแม่กวนอิม คุณเคยเห็นรูปเจ้าแม่กวนอิมไหมครับ ผู้หญิงในชุดขาว หน้าตาอ่อนโยน มือถือแจกันน้ำ มีรัศมีเปล่งประกาย บางครั้งก็มีหลายมือ หลายตา เหมือนเทพในตำนาน แต่คุณรู้ไหมครับว่า ท่านเคยเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง เกิดมาในวังเป็นเจ้าหญิงจริงๆ และเคยถูกสั่งให้ประหารชีวิต ด้วยน้ำมือของพ่อแท้ๆของตัวเอง วันนี้ผมอยากชวนคุณไปรู้จักท่านในแบบที่ไม่เคยมีใครเล่าให้ฟังมาก่อน ย้อนกลับไปหลายพันปี มีเจ้าหญิงนามว่าเมี่ยวซ่าน เธอเป็นลูกสาวของกษัตริย์ผู้มีอำนาจ และขึ้นชื่อว่าใจร้ายมาก เธอมีพี่สาวอีก2 คน แต่ต่างจากพวกนั้น เธอไม่สนใจความหรูหราหรืออำนาจใดๆ เมียวซานเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยน เธอไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่ชอบเห็นใครเจ็บปวด เธอชอบนั่งสมาธิ ฟังพระเทศน์และช่วยคนยากจน สิ่งที่เธอพูดบ่อยๆก็คือ เกิดมาแค่ชั่วคราว จะยึดถืออะไรนักหนา เธอไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากเป็นราชินี เธอแค่อยากบวชและใช้ชีวิตอย่างสงบ แน่นอนครับ พ่อของเธอไม่พอใจ พ่อของเธอพยายามห้ามทุกทาง แต่เมียวซานก็ดื้อเงียบๆ สุดท้ายเธอได้บวชในวัดแห่งหนึ่ง กษัตริย์โกรธมาก ถึงขั้นสั่งให้เผาวัดนั้น และสั่งให้ฆ่าลูกสาวตัวเอง แต่ไม่ว่าจะพยายามฆ่าเธอกี่ครั้ง เธอก็รอดมาได้ทุกครั้ง เหมือนมีพลังบางอย่างคุ้มครองอยู่ มีครั้งหนึ่ง เธอถูกตัดหัว แต่ดาบกลับหักกลางอากาศ อีกครั้งถูกแขนคอ เชือกก็ดันขาดพอดี ผู้คนเริ่มพูดว่าเจ้าหญิงคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เธอกลับยืนยันว่าข้าไม่ใช่เทพ ข้าแค่ไม่อยากทำร้ายใคร สุดท้ายพ่อก็สั่งประหารเธออีกครั้ง และครั้งนี้เธอสิ้นใจจริงๆ หลังจากเธอตาย ตำนานเล่าว่าจิตของเธอไปอยู่ในแดนสุขาวดี ที่นั่นมีแต่ความสงบ แต่เธอไม่ยอมอยู่ เธอบอกว่ายังมีคนทุกข์อีกมาก ข้าอยากกลับไปช่วย เธอเลือกกลับมาเกิดใหม่ แต่ไม่ใช่ในร่างเดิม เธอกลายเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม ผู้ที่ได้ยินเสียงทุกข์ของชาวโลกและพร้อมช่วยเหลือเสมอ ภาพที่หลายคนเคยเห็น เจ้าแม่กวนอิมมีพันมือพันตา นั่นไม่ใช่เรื่องเวอร์เกินจริง แต่เป็นสัญลักษณ์สำคัญ พันมือ หมายถึงความสามารถในการช่วยทุกคนได้พร้อมกัน พันตา คือมองเห็นทุกความทุกข์ในโลกนี้ ทุกมือของท่านคือการยื่นมาช่วยโดยไม่ถามว่าเราดีหรือเลว ท่านมองเห็นทุกอย่าง แต่ไม่ตัดสิน นั่นแหละคือความเมตตาที่แท้จริง แม้เจ้าแม่กวนอิมจะมาจากพุทธมหายาน แต่ผู้คนทุกศาสนาก็รักและเคารพท่านแทบทุกคน ในไทยก็มีศาลเจ้าแม่กวนอิมหลายแห่ง บางคนขอลูก บางคนขอให้หายป่วย บางคนแค่จุดธูปแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเฉยๆ แค่คิดถึงท่าน น้ำตาก็ไหลทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรเลย เพราะท่านเข้าใจโดยไม่ต้องพูด สิ่งที่เจ้าแม่กวนอิมสอนเราไม่ใช่เรื่องอภินิหาร แต่คือเรื่องง่ายๆ ที่หลายคนมองข้าม ท่านสอนให้เราเมตตา ไม่ถือโทษ ให้อภัย และยอมเสียสละเพื่อความสุขของคนอื่น ใครที่เข้าใจสิ่งนี้ คือผู้ที่เข้าใจเจ้าแม่กวนอิมอย่างแท้จริง ท่านเคยเป็นคนธรรมดา ถูกห้ามบวช ถูกทำร้าย และถูกฆ่า แต่ท่านเลือกให้อภัยและยังช่วยคนอื่นต่อ แม้จะไม่ใช่ในร่างเดิม ท่านจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาที่ไม่มีเงื่อนไข และทุกครั้งที่คุณช่วยเหลือใครด้วยใจจริง คุณก็เป็นมือดวงหนึ่งของกวนอิมเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับ ขอให้เจ้าแม่กวนอิม ประทานความสงบเย็นให้กับใจคุณเสมอ